นี่เดี๋ยว เราจะไป test Civic ตัวใหม่ กันนะฮะโหตัวจริงสวยมากอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดรถกันอีกทีนะ
นะ
พวงมาลัยปรับจะได้ปะกดออกกันนะ
ดูหน้าจอ
ดูลามาทางไหม
ได้อยู่
อย่างเฟี้ยว
นิ่มไหม
ลองเลยปะ
เดียว
โชเฟอร์
กูน่า
ลองกัน
คู่หลังเลย
นั่งกันเดี๋ยวก่อน นั่งมันจะสิ่งแล้วเดี๋ยวก่อน
แต่แห้งนะ
อันนี้ความปลอดภัยให้ตัวเองแม่ปลอดภัยสำหรับตัวเขาเนี่ย ตัวขับเบาๆเลย
แต่แห้งดีนะ แต่มันก็ขึ้นจ้ามันเทอร์โบเตะก่อนเนี่ย
ปวดแตง
ก็ป้าไปที่โหมดสปอร์ตเหรอ
ปรับแล้วสปอร์ตแล้ว manual ไป
ปอบแบบนั้น แล้วตั้งเสียบ
อ๋อมันไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อมีนี่เลย
นี่หน้าจอ
อันนี้คือรีวอร์นะคะ
มองมุมอับ
เอ็นบอสนะคะ อาจจะต้องไปอุ้มใกล้ๆจะได้รู้
นี่
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับมีไหมครับเมื่อกี้
อันนี้คือสวย
ไปอยู่เถอะหน้ามันเอานะ
ไปไกลๆเลย
ไปไกลๆเลย
ตัวแค่เงียบไปเถอะตัวแค่เงียบไปเถอะ
เอาไปอีก
Honda Sensing จับรถคันหน้าคันแต้ม
อ๋อ
เนี่ยหน้าจอเห็นไหม
เขาบอกว่าอยากขยายไปต้นนะ
มันจะบอกระบุ
อ๋อเนี่ยมันมีรถมาด้าน
ใช่ใช่ใช่
มีชิดๆเนี่ย
ข้างอ่ะอ๋อ
กลัวแล้วลิ้นมาด้วย
แล้วมันคืออะไร
แน่นะแล้วมันก็เบรกอัตโนมัตินะ
มันเป็นคล้ายๆกับ push control มัน
ปล่อยแล้วนะ
อ๋อ
ปรับมันเหมือนกับว่าปรับเกียร์ดี7 speed นั่นแหละค่ะพี่
ปล่อยนะ
นี่จะมีรถออกมาข้างๆเลยเนี่ยถ้าสังเกตดี
เออ อันนี้คือมันเร่งเองนะตั้งไว้ที่ 100
เออเฟี้ยวดีอ่ะ
ตั้งไว้ที่100
มันเล่นเองเหรอ
ใช่ใช่เร่งเองปล่อยมือแล้วตอนนี้ปล่อยมือแล้ว
เพราะว่าอันนี้ ก็คือแบบมันจับรถข้างหน้าพี่
ฮะ เหรอ
แต่
มันจับ
แล้วมันจะไป
ถ้าสมมติ
คันข้างหน้า
ตาม
ว่าเราจะแซงใช่ไหมแค่
น่ะ ถ้าคันข้างหน้าปุ๊บ
อ่า
เบรกละ
เปิดไฟเลี้ยว
ไปอีกเอาอีก
เบรกเองนะเบรกเองนะ
มันจะไปเบรกเอง
แล้วเบรกเองตัวอย่าง
ปล่อยหมดแล้วนะปล่อยหมดแล้วนะ
เท้ามาได้ยุ่งกับเบรกเลยอ่ะ
เท้ามาได้ยุ่งกับเบรกนะ
แล้วมันขับเองเหรอ
ใช่
เออกระปล่อยมันขับเองเนี่ย
เออเฟี้ยวเลยอ่ะ
นี่รถกำลังเข้าเลน
มันเป็นระบบความปลอดภัย
อ่าเนี่ย
แน่แน่ตึ้ง
แล้วมันจะปลอดภัยจริงไหมอ่ะ
นี่เข้าแล้วเข้าแล้วนะเขียว
จริง
อ๋อ
ผู้จัก
คันนี้
คนชื่อแมวเนี่ยวีช็อปนี่ก่อน ไอ้ผู้จักเนี่ยไอ้
ฮะ เนี่ยมีช่องเสียบ USB อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ 2.1 แอมป์ก่อน
อันนี้ชาร์จ ใช่
fast charge
2.1 แอมป์ fast charge แบบ
ไม่ถ้า
จำ
ลองธรรมดา
ได้ว่าจะมีอยู่ทั้งหมด6มี1
ธรรมดา
2นี่
เนี่ย
แล้ว
3
เหรออ๋อมี
ก็มีอีกสอง
3
มันมี
wireless charge ด้วยเหรอ
4
ข้างหลังสามสี่
แล้วก็มี charger
wireless
ลอง
wireless
wireless charge
แล้วก็ชาร์จหัว
อ่ามาดิ อันแน่
นี
นั่นเหรอ wireless charge นะ
่ เฟี้ยวเลย
โอ้ยได้เปลี่ยนรถกับเนี่ย
<laughs> คือบ่ต้องแย่งกันชาร์จแบบละ
เนี่ยเตือน
เตือนเตือน
เตือน ใกล้เกินไป
อ่า
สายจี้ตูดไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
อ่า
ลอง ควันดำ
โอ้ยเสียวอ่ะ เบาหน่อยได้ไหมอ่ะ เออโอ้ใส่เป็นไผ
ใช่หัวตอก
พยายามไปเจียงไฮ้อ่ะ ที่หนูอยากสั่นดาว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 อ่ะ
เออพี่นิ่ง หัวพอแล้ว
อ่ะแล้ว
Record ละอ่ะมาเซมครับ พาไปดู
โอ้เบรก ยังดีเลยอะ
เบรกดี เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ครับ
เออเบรกดีครับผม เบรกดีแล้วก็ เวลาเลี้ยวค่อนข้างที่จะ smooth ปุ่มทุกตัวนี้ค่อนข้างที่จะ
ใช้ง่ายใช้มือ
ใช้ง่าย อย่างแบบเพิ่มเสียงลดเสียงก็แบบ กดนิดเดียว นิดเดียวเอง พักกินกาแฟกินน้ำชา
10.2
ไป ใส่เข็มขัดด้วย
มันหมุนให้ด้วยอะ
นี่เวลาเราโค้งนะถอยหลัง มีแบบเลี้ยวให้เรา
อ๋อมันตั้ง ถ้าดับเครื่องสตาร์ทใหม่มันตั้งต้นที่หมด normal คือ
ใช่ normal ทุกครั้ง
รีวิวสั้นๆนะรีวิวหน่อย
ครับรีวิวสั้นๆนะครับก็ขับสนุกดีครับ
<laughs> กับสนุกเมื่อกี้เป็นไงแบบ ลอง ออกตัว ไฟแดง
ออกตัวไฟแดงด้วยเกียร์ manual นะครับผมก็ถือว่าตอบสนองคันเร่งได้ ดีมากนะครับ
อืม
ก็คืออย่างที่บอก Paddle Shift มันจะมีข้อเสียของมันคือมันจะหน่วง
อ่า
ถ้า ที่นั่นแหละครับทำให้เราต้องแบบกะนิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีมากครับ
อืม เคยขับ Paddle Shift มาอย่างไง
เคยของ เคยทั้งตัวแจ๊สตัว แคมรี่
ถ้าเทียบกับตัวนี้มันรู้สึกไง บ้าง
ใกล้เคียงกันเลยความหน่วง
ความหน่วงมันจะมีหน่วงหน่วงนิดนึงนะ
ใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าใช้Paddle Shift ง่าย Civic ใช้ง่าย
อ่า
แคมรี่มันจะแบบ มันจะไม่ค่อยถนัดมือ
อ๋อ
มันจะอยู่ข้างล่างไป
อ๋อ ว่ามีปัญหาตรงอะไรนะก้านไฟเลี้ยว
ใช่มีปัญหาตรงการไฟเลี้ยว
มันใกล้กันมากนะ
ใกล้กันมากไปหน่อยครับ
เมื่อกี้ลองโหมดอะไรบ้าง
ก็ลองโหมดสปอร์ตโหมด normal แล้วก็ eco ก็คือรู้ความรู้สึกก็คือตามชื่อเลย eco ก็ตัดคันเร่งไฟฟ้าออก
เบาเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่ตัดคันเร่งไฟฟ้าออกคันเร่งไฟฟ้ามันจะหน่วง
อ่า
เยอะขึ้นแล้วก็แรงม้ามันจะลดทอนลงมา
อ๋อตอนแรงม้า
normal ก็คือ กลางๆถ้าสปอร์ตก็เปิดเต็ม
อ่า
ก็ที่จริงอ่ะผมว่าแรงม้าผมไม่รู้หรอกว่ามันตัดไม่ตัดแต่ว่า คันเร่งอ่ะแน่นอน
อ่า
คันเร่งไฟฟ้าแน่นอนครับ
อืม
ใครอยากแรงก็กดคันเร่งไฟฟ้า
แต่เมื่อกี้นี่สปอร์ตทั้งทางเลยนะ
ตัวเดียว ลองตอนออกเฉยๆอ๋อแล้วข้อเสียของมันคือถ้าเราใช้สปอร์ตแล้วเราใช้
<laughs> ไม่แบบไม่มีกันผ่อนเลยนะ
paddle shift เนี่ย
<laughs> อ่า
มันคือเราต้องใช้ paddle shift ทั้งทางละ
อ่า
เราจะไม่สามารถแบบ ให้มันเป็นเกียร์ออโต้กลับคืนเองได้เราต้องปรับเป็นโหมด
อ่า
manual ก่อนแล้วก็ขึ้นสปอร์ตอีกที
แล้วค่อย อ่า
มันถึงจะกลายเป็นว่าจะออโต้ให้เรา
อ่า
นะครับ
ก็จะยุ่งยากนิดนึงถ้าคน
ก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง
ยังไม่รู้อ่ะ
หรือเขาอาจจะมีวิธีปรับก็ได้แต่เราอาจจะไม่รู้แต่ผมว่ามันไม่น่าจะได้หรอกถ้าได้ก็คงมันต้องใส่ให้เราแล้ว
อ่า อ่า อ๋อนี่ไปดูตัวจริงกันไหมภายในเนี่ยพาไปดูหน่อยดิ
ไปดูตัวจริงภายในกันครับ
<laughs> นี่
เปิดมาเราก็จะเจอกับนี่ สะดุดตาไหมครับกับแผงแอร์
เอ้แผงแอร์เป็นรังผึ้งเนี่ย
นะ
นี่
ปรับได้รอบทิศทางนะ
ยังไง เออปรับได้รอบทิศทาง
นะปรับได้รอบทิศทางจะปรับทางไหนก็ปรับเลย
อย่าปรับแรงนะ
ครับ ใช่
ถึงงอนะ <laughs> นี่ก็เป็นความแรงของแอร์ก็ปรับได้ตามใจชอบ นี่พวงมาลัยนี่
พวงมาลัย
ยังกะ
อ่า
จอยเกมเลยน
ใช่ใช่ปุ่มเยอะมาก
ี่ เนี่ยที่บอกว่ามันจะใกล้เนาะเวลาแบบเราขับเงี้ยมันอย่างนิ้วผมมันยาวอ่ะเมื่อกี้ลองละ paddle shift ก็สั้นๆตื้นๆดี
ใช่เพราะบางรุ่นมันอาจจะขยับขึ้นมาข้างบนมันจะติด paddle shift มันจะติดแต่รุ่นนี้คือได้อยู่
อ่า
แต่ถ้านิ้วยาวอ่ะนิ้วชี้เกี่ยวโดนแน่นอน
อ่า แต่กดสั้นนะไอ้ลองกดเนี่ย เนี่ยนิดเดียวเอง
กดแค่นะครับ
อืมแล้วก็อันนี้มันจะเข้ามาใกล้กับ
นี่ปุ่มนี้ถ้าใครอยากดูหน้าจอว่ารถข้างๆนะเรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย
ที่เราเปิดดูเมื่อกี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
เพราะ ใช่
เห็นแบบ ด้านคนซ้อน อันนี้จะเป็น ตัวท็อปของ Honda นะก็สังเกตว่า
จะเป็นด้ายแดงด้ายแดง
ด้ายแดงเนี่ยเรา
หนังกลับด้ายแดงนะหนังกลับตรงตูดนะ
ตรงนี้ ตรงด้านหลังก็เป็นหนังกลับ ที่มาแหวก <laughs> แหวกเบาะเล่นนะ
จริงๆเขาบอกว่ารถคันนี้มีเจ้าของแล้วนะแบบ
<laughs> อ๋อ
คือเอาง่ายๆคือรถผลิตไม่ทันหรอกนะครับเดือนแรกเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่แล้ว
อืมอารมณ์เหมือน CT ไหม CT 125ออกมาแป๊บเดียว
แต่ CT มันมีสต็อกไง
<laughs> อ่า
แต่ Civic ยังไม่สต็อก
อ่าเนี่ยดูคนซ้อนเนี่ยเมื่อกี้ด้านหลัง เราไม่ได้นั่งนะ
มีพอร์ตชาร์จอยู่ของคนซ้อนสองที่
อ่า ไม่ต้องแบบ ไปแย่งด้านหน้าชาร์จนะ ที่ชาร์จมีประมาณ6ที่นะ จะมี
ข้างหน้าสี่
ข้างหน้า4ตรงนี้แล้วก็มี fast charge แล้วก็ นี่แล้วมีด้านหลังอีก2แบบ กว้างมาก ไฟสว่าง
ไฟสว่างทางดีอ๋อแล้วก็อันนี้ตัวท็อปนะครับผมมันจะเป็นไฟ LED
อ่า
ถ้าเป็นตัวธรรมดากับตัวกลางเนี่ยตัวรองตัวล่างสุดกับตัวกลางมันจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ
อ๋อ
ข้อแตกต่างตรงนี้ภายนอกเลยสังเกตง่ายๆ
อ่า
แล้วก็ แผงแอร์ตรงช่องเขาเรียกว่าช่องแอร์
ช่องแอร์ ตัวปรับแอร์
ตัวปรับแอร์ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะตัว RS มันจะปรับได้รอบทิศทางแต่ถ้าเป็นตัวปกติอ่ะ
ปรับได้
มันจะปรับรอบทิศทางไม่ได้นะครับ
มันจะแบบ เป็นนวดแบบนี้ไม่ได้นะ แบบรอบทิศทางไม่ได้ นี่ก็มีลำโพงนะด้านข้าง
เบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้า
ชุดเครื่องเสียงจาก Panasonic
นี่ คืออันนี้จะเป็นแบบ ถ้าคนด้านหลังไม่คาดเข็มขัดรถก็จะดัง
ใช่ตัวท็อปนะตัวท็อปมี
ใช่ไหม ตัวท็อป
ตัวท็อปบอกว่าตัวท็อปเมื่อกี้ที่เราไปลองใช่ป่ะเราไปสี่คนถ้าข้างหลังไม่คาดเข็มขัดปุ๊บมันจะเตือนว่าข้างหลังไม่คาดเข็มขัดนะครับ
อ่า อ่า
ซึ่งจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ
เรื่องความปลอดภัย
ใช่ใช่ใช่
แต่ฟังก์ชันเยอะมาก เยอะจนแบบใช้ไม่หมดเมื่อกี้ใช้หมดไหม
ไม่หมดครับ
ไม่หมด <laughs> ขับได้แป๊บเดียวเอง
ใช่
สไตล์เรามันจะลองแบบสปอร์ตนะ
ใช่เพราะปกติเรารีวิวรถอะเรารีวิวมอไซค์ใช่ป่ะรถจะอยู่กับเราเป็นอาทิตย์เราใช้หมดไงแต่นี้รถอยู่กับเราประมาณแป๊บเดียว
ความเร็ว อ่า อ่า ชั่วโมงมันไม่ถึง
ไม่ถึงแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง เออ
ก็ตามที่ทุกคนลองเคยลองครับเคยไปลองรถก็ได้ลองแป๊บเดียวก็แค่นั้นนะไม่ค่อยรู้อะไรหรอก
ประมาณนั้น <laughs>
จะขนาดเท่ากับ2บัตรเครดิตประกบกัน
กุญแจนะ
อ่า
อย่างหรูเลย
แล้วก็เดี๋ยวตัวข้างในมันจะซ่อนดอกกุญแจเอาไว้ไขประตูได้
Smart Key ครับ
อืม
แต่อันนี้มีเจ้าของเราเปิดไม่ได้นะครับ
ต่างไหลลงมาแบบนี้ ปึ๊บ นี่ driver attention level
อันนี้คือ
มันจะเป็นเกจที่เตือนความเมื่อยล้า ถ้า3ขีดหรือ4ขีดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวต้องปิดประตู
มันวัดจากอะไร
มันวัดจากความเมื่อยล้าตอนเราจับพวงมาลัยครับ มันจะวัดจากที่เราจับพวงมาลัยอ่ะ
วัดจากค่านี้
ใช่ใช่ครับ ถ้าเรามีความเมื่อยล้าเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะแสดงเตือนว่า
มันจะเปลี่ยน
เลเวลที่เท่าไหร่
ฝนตก
ถ้าเลเวล3กับเลเวล4เนี่ยเขาจะขึ้นรูปถ้วยกาแฟเป็นสีติดออกมา
แสดงว่าเมื่อกี้เราเมื่อยล้าทั้งทางเลยเรา
แสดงว่าคุณ
เออ
ต้อง
ขับอย่างนี้
หยุดพักละ
อ๋อ
3หรือ4เลเวลนะ ตัวนี้จะมีมาให้
แสดงว่ามันจะเป็นท่าที่ปลอดภัยที่สุดคือท่านี้
อืม
ใช่ครับ คือนิ้วก้อยมันต้องอยู่ตรงนี้
ท่าขับรถ อย่างนี้
ใช่ใช่
จะเป็นอย่างนี้
ใช่ติดอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือท่าที่เขาออกแบบมาว่ามาตรฐานเหมือนกัน
ใช่
ครับแต่ปกติอะเวลาขับรถอะเราขับอย่างนี้
อืม อ่า
อ่า
มันก็จะวัดได้บ้างบางทีเราออกนอกเลนแบบ
ใช่อย่างนี้ก็ได้ อ่า
ที่เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเขาก็จะหน่วงพวงมาลัยกลับคืนมาให้ ก็จะมีตัวนี้ แต่อันนี้มันต้องสตาร์ทเครื่องก่อน
อ่า ใช่ใช่อันนี้ลองใช้เมื่อกี้ละ ไอตัวนี้เตือนเลน แล้วก็จะมี
คือเขาจะควบคุมรถให้อยู่ในเลนได้ แต่ถ้าออกนอกเลนถ้าเป็นเส้นปะเขาจะเตือนเฉยแต่ถ้าเป็นเส้นทึบเนี่ยเหมือนมันจะลงข้างทางเขาจะหน่วงพวงมาลัยกลับคืนมาให้
นี่ก็มีระบบ
ว่า
Apple Cloud
Apple CarPlay
อยู่ในรถซีวิกดำนั่นเหรอ
แบบ
เขาก็
ใช้งานเหมือน
คุณต้องการโทรหาใคร
เราพูดชื่อได้เลย อย่างเช่น โทรหาพี่ท็อปฮอนด้า
กำลังโทรหาพี่ท็อปฮอนด้า
นี่
คือตัวเนี้ย Siri อ่ะเขาจะทำแม่นแม่นกว่าเดิมใช่
อ่า
แล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนหน้าต่าง iPhone ที่เราเคยใช้มาตลอดก็มีพวกเบอร์โทรเพื่อนๆของพวกเราแล้วก็เมมไว้นะครับ เราสามารถพูดชื่อให้ Siri เขาอ่านแล้วก็โทรหาใครก็ได้เลย ที่เหลือก็จะเป็นพวก Google Map
ลองใจ
แล้วก็ ฟังก์ชันที่รองรับการขับขี่ก็พวกจุ๊กพวกการฟังเพลงพวกเนี้ยจะบล็อกเฉพาะโปรแกรมที่เป็นดูหนังฟังเพลง เช่นพวก Netflix แล้วก็พวก YouTube นะครับ ที่มันเห็นภาพที่เป็นไฟล์ภาพอะสเปคโรงงานจะไม่ให้มี
อืม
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 เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่
ส่วนใหญ่ support การขับใช่